Give back คืนให้ Give เอาไง หมดเรี่ยวแรง ทำเสียงแบ๊วค่ะ แจกใจ แจกใจ เลิศนะครับ เหมือนมินเนี่ยนเลยนะลูกนะ อันนี้ร้องให้ว่า give over ส่งมอบเด็กๆช่วยปรบมือให้แม่หน่อย ใครปรบมือปีนี้หมันหมานโชคดีจวด วันเกิดได้ของใหญ่เช่นบั้งไฟครับไป อ่ะปรบมือไปจังหวะเอา one two three let's go give over ส่งมอบคืน give one word ให้สัญญา give up give in ยอมจำนน give away เปิดเผยงาเปิดเผยง่าย give a lift เราไปส่งอาเราไปส่งอา give a hand ช่วยเหลือง่าย give up ส่งกลเลน give back คืนให้ give เอาไงหมดเรี่ยวแรงแจกใจแจกใจ ขอเสียงปรบมือให้ครูเลดี้เก๋ๆด้วยค่ะ อ่ะลัด อ่ะเด็กๆไปฝึกร้อง เดี๋ยวเสียเวลาเพราะครูเก๋จะตะลุยตรงเรื่องนี้ให้หมดแต่ขอเพิ่ม ที่รักไหมรู้ไหมว่า ปีล่าสุดออกคำไหน แกลองเดา เด็กลองเดาสิลูกว่าออกคำไหนรู้ไหม ทำไมถึง ให้เพลงนี้รู้ไหม เพราะมันออกอยู่สามคำ อันแรกออกคำว่า give a lift ไปส่ง ดังนั้นครูเก๋ขอให้เพิ่มได้ไหมลูก พอมีไปส่งต้องมาอะไร มารับ ใครมารับครูเก๋ลูกแฟนครูเก๋ใคร ใครลูก อาจารย์แดง ไฮโซปิง หรือ แบมแบมเลือกสิคะ ถ้าบอกว่าแบมแบมหนูสอบติดลูก แบมแบมหรือไฮโซปิง แบมแบมปิงดีมากลูก มากันเป็นสองคนเลยลูก